สารงานประเพณีบุญบ้านเรา สิบสองเดือนสิบสองบุญ บุญแห่กันหลอนแห่ตนเงินเท่าใดกับสมุนอยู่ใดกับสมุนพี่น้องร่วมสืบสานงานประเพณีของพี่น้องอีสานบ้านเฮาน้ำกันผู้ข้า
ว่างานคณะบุญบ้านฉลองผ้าป่าเสียงแซวแซวมวนสวนเสหากลองเย้าดังมาตุ้มเปิดตุ้มเปิด ใจใจเธอหาวเธอมวนบนเงาสมเอาคนเคยคิดนำคนไทยผู้ไกลหน้าแต่เอิงสิคิดฮอดคิดถึงน้องแน่ บ่นา ละฟังเสียงฝนปนเสียงฟ้า ใส่บัดลมหนาวมา ใจนั่งหนาวมันหนาวนัว เมื่อนี้งานบุญหนอ เห็นแต่บ่าวสาวควงกันเป็นคู่เป็นคู่ มาตำตื้อ ตื่มใส่ใจ ออกอาสายมาไว้ สิคงเต้าดอกขึ้นหา ลาวาสิมาโอมคอ เป่าเอาไปเคียงอายป่านนี้ชายเอออยู่ใส่ นอ อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวย้อนฟันใจกันเด้อพี่น้องเด้อ
ประถมเติร์ไทยได้สร้างสรรค์ศิลปินสาวเสียงเสน่หาน้องบิวจิตฉรียา ร่วมสืบสานงานประเพณีบุญบ้านเรา แห่ต้นกระหลำน้ำนองบิวพี่น้องครับ
น้องรออายคนไทยเมื่อใดสิมาจะล่วงเขตมาภาษาขามาพระเจ้าบุญกฐิน ฝนหยาดสุดท้ายสั่งฟ้าหลังมาร่วงหิน ลบลงลางลางลงไทยให้อวดไอดิน หนาวลมแรงเลยร่วงมาให้น้ำตะลิงเข้ามา ไว้ไกลไปพินเห็นแล้วตะลิงคิดน้ำ วันนี้กลองยาวเขาแห่แหงมา บุญบ้า คนพาเงินเสริงหัวแถวคนแห่ก็ อยู่ยองสิแข่งสู่แนวมวนคักแท้แล้ว เซลเซลเสียงแหงผาป่า เด้
ฟังเสียงหวนหวนฝ่าห้องสั่งลมหนาวพี่น้องในขอบถึงข้าวพระไพ่พัดหวยลุกทั้งไต คนกระไหลลังลนหวยท่าทุ่งแท่ทำพระสัพพัญญูเจ้ายอดหมายเข้าเกินพาดสื่อมีข้องพื้นบาทสารต่อพระศาสนาแห่ผ้าป่ามางานหวมสีระแดงแซวแซวหอกเสียงโห่เสียงโหวนเสียงขบวนเสียงส่องดังก้องแห่มา
เอาฮานี่เอาฮานี่ฟังเสียงเงาเงา เงา เงาเด้อดังเด้อเด้อดังเด้อเด้อเด้อดังเด้อ เอาฮานี่ยินเสียงของดังผสมเสียงของยินเสียงของดังผสมคนของดังมากเด้อ เด้อ ตั้งตุกตะละตุ้งตั้งตุกตะละตุ้งตะละเนี่ยผสมเสียงเลยคนของร่วมกันงานนี้นั้นเสียงเป็นงานตะลองคนพ่อน้องอย่างนั้นหลังไหลลีลาทั้งหัวและใส่ละเป็นทั้งตกแต่งละพดีดาได้พูดบอกมา พอไป ไปเอ้ยขอละลีลาออกเป็นพระเวทองฟังน้องส่งไปไป เอาที่งานแต่งเป็นผู้นำทำคุณมีละพังไปคุณนำเรียนส่งไปไป ก็มีสินใส่คนไล่เลิกเลิกตาเอวดวงเออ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 ขอบุญได้สุขใจไพศาลสมภาบันข้านบจากโคดมเจ้าจะเห็นกรณีลาป่วยตายแล้วมาได้กันมือแล้วไปซา น้องบายอยู่ไกลขอได้บันดาลนั่นใจคนไกลบ้านให้คิดหอดหาแน่เด้อฝากบอกเขาแน่คนหลังยังคอยเสมอ ฝากลำส่งไปขออายอย่าได้เพ้อหอดบุญยามใดใจไฟฝันเพ้อถ้าไอายมาเจอหน้าหาหมอลำแล้วกอดทำนำเนากันคือเก่า แล้วกอดทำเนาหัวเตอหัวเตอคือเก่า ไอ้เกี่ยวกันเขาแนวหมอลำเจ้าหอคาส่งตาสอแลนปัดไปไปแค่ยอดเองขา คือเก่าก่อนอายสิจากกันไกลลับฟ้าหอดมือนี้น้องยังคิดว่าวันนี้ไอายมาคือ ใจหวนคิดตั้งแต่เจ้าใจยังคิดตั้งแต่เจ้ายินเสียงกองเงาดังมาตุ้มเปิดละพามามาเถิงละเขาบอนเลยล่ะได้ได้รวยได้รวยได้วันนี้โดแห่งพี่น้องทั้งห้องทางละทั้งโยยังย่อทั้งปอดอ่อนละทั้งห้องโอ้ยบ้าพี่ชายอยู่ใส่โน อยู่ใส่เออโน
โยยอดป้อนน้ำกันพี่น้องครับเอาแฮกะหลอนน้ำกันเด้อครับน้องบิว ขอต้อนรับท่านผอแดงเมืองทิพย์นะครับจากสถานมาถึงเรียบร้อยเจ้าภาพวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาสะพานเทพสุดาเด้อ ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสหสถานครับท่านหมอแมนมาถึงเรียบร้อยขอบคุณท่านนะครับ
ฮอนแดนเซอร์ฮอน เฮ้เฮ้เฮ้
ขอบคุณทุกท่านแรงใจครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านพี่น้องศิลปินหลายๆคณะพ่อพี่น้องลูกเต้าทั้งเสียงอีสานน้ำเนาะเปิดฤดูกาลอีกครั้งวันที่แปด พี่น้องทั้งเทคอีสานหนุ่มธงชัยพ่อเด้อพี่น้องหลายๆคณะครับ ให้มีความสุขกับการชมประถมบันเทิงศิลป์ครับฝากไว้ในใจพี่น้องคือเก่าสำหรับศิลปินประถมบันเทิงศิลป์หมอลำเมืองขอนแก่นแฮกตามาหอดไปแฮกตามาหอดไป
ให้ก็พอ
แฮกตาไอ้เจ้า
ลูกพี่ ลูกพี่แฮกต้าบ่
คือไม่รับค่าไฟแดงแล้วผู้ลูกไฟถ้าพ่อขับรถไปโน่นหนึ่งรับค่าไฟแดงโอ้ยแต่วันนี้ไหนนอนแหกเอ้ย
บ่แม่นมันเมาแล้วบ่บักแฮก
เอามาพี่น้องมา หนึ่งงานกลำที่มีความหมายครับทำให้น้องบิวจิตรฉรียาได้มีโอกาสยืนบนเวทีแห่งนี้ของประถมบันเทิงศิลป์ครับเชื่อเหลือเกินว่า เอฟ ซี แฟนครับต้องจำงานกลำวันนี้ได้
จิตรฉรียาคุณช่างสวัสดีพี่น้องค่ะ
จิตรฉรียาวอนแฟนครับ
เสียงสาวบ้านนาแฟนแฟนจ๋ามาแล้วเด้อทานสาวอุบลทินดอกบัวบานเชื่อลูกเชื่อหลานเอาวอพระตา สาวสีเมืองใหม่ในดามบิวจิตชริยาเอาเสียงลำทำนองวาจาส่งเสียงพรมา อ้องเอ้ยแฟน แฟน ละขอ เอาคุณ คุณ ลา จิตชริยาบุญธรรม มาแล้ว ดอกเด้อ ทาง เอาเสียงลำหวานหวาน มา ฝากตอนพี่น้อง ให้ไป ของของหวานใจ ละขอฝากตัวรับใช้ เป็นน้องไม่เชียนุน สิบ่ลืมบุญคุณ หากสายหนู เด้อ บ่ไม้ มา
ทุกความรักทุกกำลังใจครับทุกรอยยิ้มทุกเสียงปรบมือแฟนๆพี่น้องหน้าเวทีแฟนๆที่คอยให้การสนับสนุนศิลปินประถมครับพร้อมกับศิลปินภริยา เก็บไว้ในใจเทิดทูนตลอดเวลาครับทุกๆท่านครับ
เสียงลำนำโซ่ลงก้อนด้วยใจวาจาบิวตี้ชาริยาลูกสาวผู้ราจากเมืองอุบล มาขอเป็นลูกลูกสัมพันธ์จากแฟนทุกคนสาวนาคนจนจากอุบลศรีวนาลาย อยากใช้เป้าหมายทำให้ใจสู้ท่านเป็นแฟนมาอยู่ สู้ไว้เสียจังได้ ความฝันของหนูแม้ว่าสู้คงแตกสลายขอได้เด้อแรงใจ ส่งให้ความหวังที่ไป หากวิญญาณพ่อคำวง ทางวิญญาณคุณโกเขาบอกมาตามพ่อเมืองอุบล ลูกสาวเด้อจงมาช่วยดานดนสั่นใจแฟนทุกคนสาวอุบลที่ชาริยา เฮ้ ขอบคุณน้องคิมนะคะ ลูกสาวลาที่จะได้ยามาแล้วเด้อทานลูกสาวลาที่จะได้ยามาแล้วเด้อทานเอาเสียงหวานกะวันออกมาขอตอนใจเป็นก็ใจแฟนและจำซื้อเลือทานเอาเสียงหวานมาวันแฟนแฟนเอาตัวแดนเจ้าอ่างแฟนไฟสาวคนน้องน้องของแฟนไฟเซ้อมหลายปีพัดคนจนมาหอดทุกวัน รับโอกาสมาเนิ่นนานหลายปีสาวบอนคนนี้ นางจิตริยา ขอบคุณแฟนแฟนที่จะช่วยเมตตาสาวหมอลำบ้านนาขอสัญญาจะสู้ต่อไป เสียงไล่ลงมาหาทางเสียงไล่ลงมาหาทางเอาเสียงหวานที่เจ้าใจลงเตามาเราได้ส่งเสียงปากต่อปากตั้งปากต่อปากต่อปากตั้งปากตั้งปากต่อเสียงหอดก่อนทุกแม่ว่าเป็นแฟนที่แดงใจใจส่งผู้สาวมาลงมาแล้วพิชริยา หนอมา แล้วเออ
เดินงานความลามทีมงานครับพี่น้องมีความสุขเนาะก่อนพ่อพระลานฉายฟ้า
โอ้คาถานิยมเวทมนต์ไปคุมหัวใจคนก่อน เออ คนใจคนชอบให้กลับเมืองร้อนเกินฝากใจกับเสียงลำเพลินสาวเมืองร้อนเกินลูกพ่อพระราชใจ เสียงนี้ ใจเสียงหายแต่อะไรนั้นให้ส่งตามสายลม โอ้ยได้ใจสาธุเด้อขอจงอมบทคาถาน้ำองคาถานินทองอนำของเธอที่เห็นพระราชเธอดูเรื่องทะเลใช่ที่เจ้าพ่อ คนไปเป็นนินลูกนั้นเขาพ่อให้เขากลับบ้านนอนที่น้องแต่จอละไม่ เป็นดาวเป็นเดือนสู่ส่งเพียงปู่พระทอดที่ปู่กา ลูกยังลืมน้องตรงนาจะลืมไปว่าอยู่ดังเมือง ไอ้ที่เจ้าพ่อไม่สักเกิดกับคนรักให้กลับมาถึงไว้ เธอเจ้าพ่อพระลานใจลูกนอนร้องไห้ทุกวันเสียวใจเดียวบอกกันเดียวแน่มองมีแต่น้องคอยพอใจเดียวบอกกันเดียวแน่มองมีแต่น้องคอยพอรอจะมาจากป่าหน้าแหลกแต่ทองทุกพอน้อยเดียวใจผู้เขาก็ยังพ่อว่าเขาเคยแต่มาได้ไอ้หนอไอ้เขาไปทำลาได้ละมองลาไปกับปันเสียเลยใจเอ๋ยมันช้ำมันชอบว่าแต่ว่าเขาก็ออกไปเขาขึ้นมาถ้ามันไม่แน่บ่มีคนในเขาจะเอินว่าป่าเขาก็น่ามีมือละคือละกันเขาห้องก้มกับเจ้าองค์พ่อไม่สักวันเวลาพังเงาให้เน่าให้เน่า
ไปจังหวะไหนต่อลูกหลา
พ่อขา
อ่า
เจือนเจือนแบบนี้ต้องเซิงบังไฟเซิงบังไฟ
โมเม ไม่ใช่ยามไม่ใช่ยาม อันนั้นเดือนหก
เอาแต่สร้างแล้วพ่อ
เอาส่งไปให้พ่อแม่กันแล้วกันครับท่านเจ้าภาพยี่สิบสี่ตุลา
ด้านหลังด้านหลังว่าไงคะด้านหลังคะ
เอาเสื้อมาไป
เฮ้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 
ปืนไปทั้งทาบอเด้อพี่น้อง เด้อ
เสียงพินแผ่นเจ้าคือจังหาวใสเสียงคนดังมาจนจนคนใจข่าวแสงหวนซื่น ถึงกองคองคอคือจังฝ่าหอเป็นตื่นสาธุได้คนคือ ลงมากระคังเด่นเด่น
มีตาดาวเฮ็ดจังได้กับบ่จบแม่แรงมาสองแม่บอกเอง
ลูกเด้อพี่น้องลูกเด้อ โอ้ยได้ใช้โอ้ยได้ใช้เดือนหกจอกมาโลตั้งท่าเดือนหกจอกมาโลตั้งท่าทางมาโมคือละเทคือใส่น้ำวันวันป่าเมฆเขาแล้วก็มวนตาได้ดูปีแทนตายไม่ตกตั้งเตตามาหลวงโกดห้วยยอดทางเขาลูกสัตว์ไม่เทพีไปสอนเทเพเพียงโคมาโลกวิทาหมูเดียละสัตว์สัตว์เสียงกระลองน้ำมาคุณล้วนละเทโมได้ลังว่าคุณล้วนเทโมได้ลังสัตว์อยู่ใต้ลมป่าปวงภาษาโลกนี้คนเลี้ยงสัญญา แววดังเสียงคนมัวซื่นหัวแซวของมาแล้วอีสานชื่นบางเดือนอาผู้สาว หยอกเย้าใจน้อง ชีวิตชาวไร่ชาวนามวนตามภาษา ยังมาหัวหมู แน่น้องสาวเราคำนาคำคำนางน้องมาเมื่อนี้เป็นจังบุญน้ำเอาพี่บ่าวผู้ดีผู้เอาใส่จะก่อยจะขอเป็นเด็กยังพอพี่มาเราก็แม่น้องพูดเด้พูดเด้ก็เล่นจะเข้าบ้านเอาเสียต้องไปเสียงสอดมาโยยอมันเดียวเดียวเดียวละกันเดียวเดียวเดียวละกันเดียวเดียวเข้ามาก่อนเดียวเดียวเดียวเข้ามาใจโตที่ไรเสียไปไปอยู่พญาออกในหน้าเพื่อนละสังกัดจากในดาจังลาหันมันกันลงจังลาหันมันกันเขาก็มีพลังอยู่สู้ซอยส่งถึงเอ็นจังเลย จังนึงเลยจังนึงไปเที่ยวเกี่ยวมันเกี่ยวไปเที่ยวเดียวเดียวน้องมาเอามาเงาสองเฮาสองสองเฮาได้สองเฮาได้เดินทั้งยืนยาวเพื่อจะป้าสิบพอหาแม่นั่นอะไรทั้งจังไรจังไรกันนะจังไรผ่านพบแล้วจบเดี๋ยวมาเหลือใจเทได้คำของมันน้ำเพลงอา สอบสองไปเจ้ามาดังไปความไกลไกลได้บ่ดอกปันคำบ่ได้มาต่อเจ้าดอกข้ออาคำบ่ได้มาต่อเจ้าดอกข้ออาคำน้องบ่ได้มาอำติ ให้ส่วนไอ้ไปเบิ่ง ให้ส่วนไอ้ไปเบิ่งคำบ่ได้ประเพณีตั้งแต่ปู่ย่าประทาน คุณทบทองต้องนำน้ำคุณทบทองต้องนำน้ำปู่ย่าประทาน บ้านเฮาได้จะมาตั้งแต่ได้คนได้ยกได้สาบายได้มาบุกประเทศได้มาพบพอลืมแต่น้องมันก็อ่อนก่อนถกแต่ประดามีกองยตีประเทศละติเพลงเพลงไทยคนเหนือใต้ภาคกันไหลลังมาโมลีดังเสียงหมอลำกับคงกับหมอลำพอลำโหมัน เบาเบาสัทธาเสียงวันโลวันโลเสียงวันโลวันโลวันโลลำเพื่อสักแต่มาลำโก เฮาเฮาเฮา โอมนะโมพุทโธเป็นเขา ก่อนยกกระแดนไทยเทิงโบย เต้ากับคนเทมาสมสื่อ ตกมาเพื่อเราผู้อื่นให้เพื่อหน้า ทำลงมาโอ้เฮาโอ้ โอ้เฮาโอ้เฮาโอ้เฮา ขอเราโตนำเจ้าจักแก้ว ปีกเราแล้วเกี่ยวเบิ้งจักกอง เจ้าผู้คนต่างวัดผู้คนไกลที่อ่อนทางเอาพอเราพยอสีเราวันนี้ที่หัวใจยังบางน้ำหอมในนั่งขับไปในเด้จังน้อยไอ้นั่งสิว่าเรื่องใดกินใจเด้อว่ามันคอยอย่าเฝ้ารวยน้องลายบ่มีคำหมายเพื่อพระบ้านใจลอยคนคอยเบาๆนำในจักหน่อยคนคอยเบาๆนำในจักหน่อยบ้านก็แก่น้องไว้คือเราสับดอกฟ้า ท่านบุญมีหน้ามีวาสนาพ่อหน้าอยู่แถวว่าทั่วเมืองทางบ้าน ทางบ้านอาหารลอยลอยเลยไปน้องจึงเอ็ดกับสองน้องทักน้องสีว่างหัวใจเป็นปากกาลาไว้ลาวันนี้เราเว้าอีนี่บ่ได้บ่เว้าไปได้เลยพ่อได้เป็นนายเสด็จใจไปเอ่ยสุขน้ำบักก่อนละความเขาใส่ความบักได้รวมได้รวมบักได้รวมหัวมากันเฮียงเพียงในทางที่สวย ลองมาเป็น ลองมากนอกลองมากนอก
ทุกความหักทุกแรงใจท่านนี้ให้ศิลปินทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ทีมงานพระเอกนางเอกรวมทั้งนักเรียนจิตวิทยาด้วย เป็นวาสนาของทีมงานประถมครับ ต่างความสุขให้พี่น้องทางเมืองอุดรเมื่อนี้พี่น้องสามภาพเป็นเจ้าภาพต้อนรับพี่น้องจากไหนมองไหนก่อนพี่น้อง
สุดยอดสุดยอดค่ะ ขอเสียงคนโสดหน่อยค่ะ ขอบคุณแม่แดงตกเขานางงามนะคะวันนี้ สุดงามๆเครื่องประดับงามๆเออขอบคุณค่ะ ผู้ใดขอเมื่อขอให้ได้ผัวใหม่กลับบ้านค่ะ
โอ้ยบิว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 เมื่อนี้ไอ้พ่ออีกแล้ว
ฮะ
ไอ้พ่ออีกแล้ว
อย่างนี้
พ่อพ่อผู้ใดค่ะ
เสื้อสีฟ้ามื่อนี้
เสือที่ว่าเป็นยังคะอ้าย
น่ารัก
น่ารัก
หัวไม่ใช่ลุย
ฟังเด้อไอ้น้องบิวกำลังร้องเพลงมวนมวนอยู่ฟังทั้งที่เห็นเขาเจ้าเป่าแขกบุ่มบุ่มอยู่แหม่
เป่าเค้กบึ้มบึ้ม
ก็แสดงว่าเขาเจ้าเกิดมื้อนี้หรืออะไรโอ้แดด
เอา birthday เลยน้องบิว อ่ะโอเค
Happy birthday นะคะ
birthday อ่ะครับ
Happy birthday เจ้าของวันเกิดวันนี้น้ำเด้อค่ะเด้อ
หนึ่งสองสาม
สาม
Happy birthday
Day to you
เออ
Happy มันออกมาเจอขี้เนี่ย Happy birthday Happy birthday
บิว
เฮ้ย
พ่อ
ต้องไปปรึกษากันก่อนกับแรงคนตีที่เขาพอว่า
พ่อ ปกติก็เป็นทีมเดียวกันนี่แหละพ่อมันไม่ใช่เสือสีแดงบิวจิตรฉรียาได้มาดิพ่อ
อ๋อจิตฉริยากรม
จิตรฉรียาแบน
ขอบขอบคุณไปยังทีมงานหมอหญิงนะครับหมอหญิงจากโรงพยาบาลเชว่านขอบคุณทีมงานบ้านคำรองบ้านแซ่บ้านขอบคุณไปทีมเป็นอินหลายๆคนหลายคนแฟนคลับผมเป็นแต่สมัยผมก็ได้เกิดผม
จำจำรู้ได้ว่าพ่อจำไม่ได้เลยคุณหมอสมัยจำได้ยังสามสิบปีแล้วว่าผม พรุ่งนี้ที่ท่าบ่อ
ท่าบ่อครับผม
มวยมาหนองบัวลำพู
แมนครับ
ไปอุบล
ครับผม
อุบลไปพระธาตุขำแก่นพี่เจม
ครับผม
ผู้บนว่าแม่น้ำท่วมหู้วันละบ่พ่อ
ไปคือเก่าบนเทเพื่อไปเฮ้า
พอเรียนงานไปละบ่พ่อโอ้ยอีหลีบอก
แล้วก็เจ้าภาพวันที่ยี่สิบสี่ท่านเดินทางมาถึงเรียบร้อยท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสหัสขันธ์ครับท่านนายแพทย์คมกฤษพิเศษท่านผอแมนผอ
ครับ พี่พี่หมอแมนครับผม
แบงค์เมืองทิพย์จะบอกเพื่อน
อย่าปากพี่หมอแมนของหลังเวทีด่วนเด้อครับ
เอ้าบอกครับพี่น้องจะไปแจ้งตัวมาล่ำพี่น้องจะเดินครับอาเดี๋ยว
สวัสดีค่ะจิตรชริยาบุญธรรมปฐมบันเทิงศิลป์ค่ะสวัสดีพี่น้องสามเผ่าจังหวัดอุดรธานีสุขุสุคนขอบคุณนะคะชุดสวยๆเครื่องประดับสวยๆจากแม่แดงรองเท้านางงามด้วยนะคะขอบคุณแรงเชียร์แรงใจรางวัลนำใจทุกบาททุกสตางค์ที่มอบให้มานะคะพี่น้องคะที่สำคัญนะคะขอบคุณเวทีปฐม อีพ่อดาบสออีแม่อิ๋วนะคะให้โอกาสลูกสาวคือเก่าคือเดิมปีนี้นะคะอยู่น้ำปฐมบันเทิงศิลป์คือเก่าค่ะพี่น้องค่ะปีนี้ได้รับนะได้พ่อค่ะ
เป็นแต่ฟังเพราะอะไรพูด
ฮะ
ฟังเป็นแต่ฟัง
แต่พ่อเป็นตาปะเนี่ยเดี๋ยวหาลังมือกับเสียงไหล
มาแล้วมึง
หาลังมือกับพ่อถือขี้ ทุกมือบ่พ่อ
น้องนิวนะครับเป็นอีกาหน่อยกับนิท่านเรื่องกาแกมหง ไม่พิจนีนะครับลูกสลาไปร่ำไว้
แมนเคยเล่นไว้แล้วก็น้องเบลมารีมิกเห็นใหม่ในยุคนี้ก็ดีคือเก่าวันคือเก่า
อะดีอยู่บ่
ดีอ่ะ
ดีก็ดีก็มาที่หลุดลูกสาวเจ้าของเอาไปมานำวีไปแต่งตัวมาล่ำพี่น้องเดิน
เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งอยู่ให้ใจพี่น้องครับให้มีความสุขกับการชมประถมบันเทิงศิลป์ครับแฟนๆที่รักครับหกสิบหกปีประถมบันเทิงศิลป์สร้างความสุขท่านสนุกเราสืบสานในงานศิลป์อนุรักษ์พินแทนลำให้ได้ยินยังไม่สิ้นกับผลงานการแสดง ประถมบันเทิงศิลป์ครับหมอลำเมืองขอนแก่นเราไม่ขอ